สำนักงานกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม จัดงานมอบทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ TED Fund Grant Day สองพันยี่สิบห้าเวทีแห่งความสำเร็จที่ผลักดันประเทศไทยก้าวสู่ศูนย์กลางเทคโนโลยีสะท้อนศักยภาพของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ถ่ายทอดผลงานดำเนินการอันโดดเด่นของกองทุนในปีงบประมาณ
เว ใหม่
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะครับ แล้วก็รวมถึงเข้าสู่พิธีการมอบทุนอย่างเป็นทางการ
ปีนี้เองนะครับเราก็เป็นการมอบทุนนะครับทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสอง ทุนด้วยกัน นะครับแล้วก็เป็นเงินมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับแล้วก็มีแผนงานที่จะพัฒนาในปีต่อไปนะครับผมครับยุทธศาสตร์ในปีหน้านะครับก็มีการเพิ่มวงเงินนะครับ TED Youth Startup นะครับคนที่มีไอเดียน้องๆที่มีไอเดียต่างๆนะครับก็สามารถมาขอทุนได้นะครับวงเงินเมื่อก่อนเราให้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับตอนนี้เราก็ปรับเพิ่มให้เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยกันนะครับแล้วก็ในปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเราก็มีแผนงานที่จะให้ทุนทั้งหมด สามร้อย โครงการด้วยกันเป็นมูลค่าเงินประมาณ สามร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับกิจกรรมกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายนะครับปกติเราจะมี สิบสาม กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับปีนี้เราก็ให้ความสำคัญนะครับเพิ่มขึ้นอีก สอง อุตสาหกรรมด้วยกันนะครับอุตสาหกรรมแรกก็คืออุตสาหกรรมกลุ่ม Creative และ Soft Power นะครับซึ่งประเทศไทยนะครับเราก็มี Soft Power ต่างๆมากมายที่ต้องการสนับสนุนนะครับที่สองก็จะเป็นกลุ่ม Urban Living นะครับหรือ Smart City ในการที่จะช่วยพัฒนาคนเมืองให้อยู่อย่างสุขสบายต่อไปนะครับโดยเราก็มีแผนงานยุทธศาสตร์ทั้งสามด้านด้วยกันนะครับสามด้านก็จะมีด้านสร้างความยั่งยืนนะครับอันแรกนะครับที่เราจะให้ทุนต่างๆน้องๆนะครับอันที่สองสร้าง Ecosystem ขึ้นมาเราไม่เพียงแต่จะเป็นผู้ให้ทุนนะครับเราจะสร้าง Ecosystem ตั้งแต่งานวิจัยนะครับจากในมหาวิทยาลัยเอกชนนะครับเอามาต่อยอดเป็นสู่เชิงพาณิชย์จนถึงท่านจะเดินเติบโตสู่ในอนาคตต่อไปนะครับอันที่สามก็จะหลังจากที่เขาจบจากทุนเราแล้วนะครับเราไม่ได้ทิ้งเขานะครับเราก็พัฒนาโอกาสให้เจริญเติบโตต่อไปนะครับโดยแผนงานในปีหน้าเราก็มีโครงการเรียกว่า TED Global Network นะครับที่จะพาผู้ประกอบการไทยออกไปสู่ตลาดโลกด้วยกันทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตอบรับนะครับเป้าหมายของประเทศยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี แล้วก็พัฒนาให้นะครับนวัตกรรมของคนไทยนะครับสามารถเจริญเติบโตก้าวไกลอย่างยั่งยืนนะครับผมทาง TED Fund นะครับเราจะแบ่งกลุ่มในการให้ทุนเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกนะครับก็คือสำหรับน้องๆนะครับนักศึกษานะครับจบตรีโทเอกนะครับไม่เกิน ห้า ปีหรือระหว่างเรียนก็มาขอทุนได้นะครับเรามีถึงสองทุนด้วยกันทุนไอเดียนะครับให้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับอันที่สองนะครับทุนพัฒนาตัวต้นแบบหรือ พี โอ ซี Proof of Concept นะครับให้ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทด้วยกันสำหรับ เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งมีธุรกิจที่อยากจะช่วยเพื่อนๆนะครับเป็นระบบ บี ทู บี นะครับ ในระบบนิเวศนวัตกรรมนะครับให้ทุนสูงถึง สอง ล้านบาทสำหรับ เอส เอ็ม อี หรือสตาร์ทอัพนะครับซึ่งมีธุรกิจอยู่แล้วนะครับอยากจะให้ช่วยเจริญเติบโตนะครับเราก็มีทุนนะครับที่จะขยายตลาดทั้งในประเทศต่างประเทศให้วงเงินสูงสุดถึง สอง ล้านบาทด้วยกันนะครับ